ชัยชนะเป็นความภาคเพียรจริงๆอย่างที่อาจารย์บอกนะคะเอามาต่อกันนะคะความหวังกำลังใจนะคะของรอด อัลเวบิรีนะคะพวกเราส่วนใหญ่สามารถเลือกได้ว่าเราจะทำโลกนี้ให้เป็นคุกหรือวัง เออมันยังไงอาจารย์
เออ อ่าก็ อันนี้สั้นนะแต่แต่ดีนะ
ค่ะ
พวกเราส่วนใหญ่สามารถเลือกได้ว่าจะทำโลกใบนี้เป็นคุกหรือวัง ไอ้นี่เขาก็เปรียบเทียบให้เห็นไงใหญ่ๆ เปรียบเทียบว่าทุกข์หรือสุขนั่นแหละไอ้คุกก็คือความทุกข์
อ๋ออยู่วังก็สบายคุกก็ลำบากหน่อยอ่าอ๋อคุกคุก
วังก็เออความสบายเออเออเพราะฉะนั้น
ถูกสุขก็วังอ่า
เราเท่านั้นเนี่ยทำให้เป็นคุกหรือวัง
อ่าถ้าเป็นวังล่ะ
มันไม่มีอ้าววังก็สุขก็ดีแต่ว่าอ้าวเบนกลับไปบ้าน
เราต้องเลือก อืม
จะบ้านกระต๊อบหลังเล็กหลังใหญ่ฮอนี่วังของฉันเจ้าแม่เบญจพรนครสวรรค์ <laughs> อยากกินอะไรต่างๆใช่ไหมเออจริงๆเรามีความสุขในการที่เราใช้ชีวิต อยู่อย่างมีความสุขอย่าไปโอ้โหต้องอย่างงู้นอย่างนี้นี่คือเราเราอยู่ในวังแต่ถ้าอยู่ในคุก
ค่ะ เออ
เวรกรรมกูเข้าคุกอีกแล้วบ้านเจอ
ถ้าเป็นคุก
คนเก่าอีกแล้วอะไร
ก็เป็นวิธีคิดและใจคิดอีกสิอาจารย์
อะไรเจอ ก็คือคิดว่ามันเป็นคุกไง
อ๋อ
กูจะบอกไปเที่ยวก็ไม่ให้กูไปอะไรอย่างเงี้ยกูจะไปที่ชอบก็ไม่ให้ไปอีตอนตายแล้วบอกให้ไปที่ชอบที่ชอบ
อ๋อ
คือเราคุกหรือวังเนี่ยจิตเราตั้งไว้เอง
อ๋อจิตตั้งไว้
แต่ถ้าเบนตั้งจิตไว้เป็นคุกมันก็จะเป็นคุกตลอด กูใหญ่บ้านกูเหมือนคุกนะบ้านกูเหมือนวังเหมือนมีความสุขมีอะไรต่างๆเนี่ย
อืม อ๋อจิต อ่า
คือเราเนี่ยไปคิดแทนชาวบ้านเขาหมดอะ ทั้งที่บ้านเราเนี่ยบางทีมีความสุข ไม่เห็นมันจะน่าทุกข์อะไรเลยเอาเบนลองคิดเลย
ค่ะ
นอกจากเราเนี่ยทำผิดพลาดเองเช่นสมมุติว่าลูกมันติดยา
อืม
ลูกมันมีท้องลูกมันไป แล้ว
ไปอะไรอ่า
หรืออะไรต่างๆเนี้ย นั่นก็คือคุณสร้างเหตุไว้เองใช่ไหมสร้างเหตุไว้
อืม
ทำไมเราเราไม่ปรับบ้านเราให้มันเป็นวังล่ะว่าเป็นความสมบูรณ์นะก็คุณก็ต้องดูแลให้ดีคุณดูแลบ้านให้ดีคุณแดลูกอะไรต่างๆเนี้ยแล้วมันจะเป็นเป็นคุกได้ยังไง
วัง
เมื่อจิตเรามันสบายเราก็อยากจะให้ให้ครอบครัวเราอบอุ่นนะ
อืม ค่ะ
อ่าวันนี้กินข้าวบ้านนะวันนี้อย่างงู้นอย่างนี้อะไรต่างๆเห็นโฆษณาไหม
อ่า
พ่อจะกลับบ้านอะไรเงี้ย
<laughs> อ่าอ่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแกงอะไรแม่เตรียมไม่หมดเดี๋ยวพ่อกินเหล้าก่อน
อ๋อ
เห็นไหมอันนี้เป็นคุก
อุ้ยนั้นมันก็อยู่ที่ครอบครัวเลยคนสองคนเลยนะอาจารย์ช่วยกันทำทำให้เป็นวัง
ใช่ใช่ใช่ ให้เป็นวังก็ได้เป็นคุกก็ได้
อ๋อ
ในโลกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคุก เพราะเขาคิดไม่ถึงว่าบ้านเขาเนี่ยแปลงคุกให้เป็นวังได้กลับความคิดซะ
อืม ค่ะ
กลับใหม่โปรแกรมใหม่เพราะบางคนเนี่ยข้างนอกบ้านเป็นวังข้างในบ้านเป็นคุกเพราะคิดว่าไปข้างนอกบ้านแล้วมีความสุขมากกว่าพอเข้าบ้านจริงๆทั้งผัวเมียจะต้อง
อืม
ต้องเป็นพระช่วยกันเป็นเป็นเออเออ
ช่วยกัน เป็นพระอรหันต์ของลูกจริงๆอ๋อ
ต้องทำตัวให้เป็นพระราชากับพระราชินีด้วยไม่ใช่ทำตัวเป็นนะ
ทำตัว เออต้องทำตัวให้เป็นพระราชากับพระราชินี
เพราะเราทำตัวอย่างเงี้ยเราจะมีความสุขไงเป็นวังได้เราไม่ได้เป็นคุกวังคือคุกไม่ได้อยู่สภาพแวดล้อมภายนอกอะ
อื ม ค่ะอาจารย์ ค่ะ ค่ะ
อยู่ในสลัมก็เป็นวังได้
อืมอยู่ที่ไหนก็ได้
จิต ก็เห็นไหมบางทีไปแถวสลัมก็เอ๊ะมีความสุขอะไรนี่ล่ะไม่ได้ไปเครียดไม่ทุกข์อะไรเลยอ่ะใช่ไหม
อืม ค่ะ
เอามาช่วยกันสร้าง
อ่ะ ไปเติมบุญกันดีกว่า
เปลี่ยนเปลี่ยนคุกก็เป็นวังก็คืออ่า
อ่ะ ให้เปลี่ยนคุกให้เป็นวังกัน
อ่า
ค่ะ
ก็ดอกบัวนี้ช่วยเด็กครับเด็กออทิสติก
เด็กพิเศษค่ะ
ดาวน์ซินโดรมบกพร่องทางการเรียนรู้นะครับบ้านชวนชื่น
ค่ะ การเรียนรู้ค่ะ ค่ะ
ก็ติดต่อคุณต่ายโทรศัพท์ศูนย์ แปด หกนะ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า สอง ห้าดอกหนึ่งก็ห้าร้อยบาทติดต่อเขา
นี่เด็ก เขาทำด้วยมือ
ทำด้วยมือใช้โลหะ
ทุกคนแล้วแต่
ใช้โลหะ
ทางด้านไหนนะคะช่วยน้องๆหน่อยอ๋อค่ะ
เก่าๆมา ทำแล้วก็เอาสีระบายทาเป็นดอกบัวและตรงกลางนี่มีไฟกระพริบด้วยนะกลางคืนถวาย
ค่ะ
บูชาพระก็ดีแล้วดอกบัวนี่ไม่เหี่ยว
อ่า
ร้อยปีก็ไม่เหี่ยว
โอ้โห
นะพอวันในหลวงวันห้าธันวาก็
ก็มา จุดกัน
จุดไอ้ตรงนี้มีไฟอยู่แล้ว
เอาตอนนี้เขามีไฟนะโอ้โหสุดยอดนะ
เปิดได้เลยนะรับรองได้ไม่เป็นมลภาวะลดโลกร้อนช่วยเด็กที่
โอ้
เรียกว่าเด็กบกพร่องทางการเรียนรู้
บุคคลทางปัญญา
ให้เขามีชีวิตอยู่วันหนึ่งท่านก็จะได้บุญด้วยได้บุญด้วยในการทำ
ค่ะ ท่านนี้คลิกไปใน Google ก็ได้นะคะบ้านชวนชื่นกับคน
อ่าอ่า
อ่านไม่ทันฟังไม่ทัน
อ่าแต่แต่ไม่ต้องคลิกแล้วคุณตายเลยโทรศัพท์ได้เลย
คุณตายเลย อาจารย์แบบรวดเร็วเลยนะอ้าวเบอร์อะไรอาจารย์อีกทีหนึ่งนะคะนี่ข้างหน้าเลยนะ
ใช่ว่าเขามีเบอร์อยู่ไม่ต้องไปอ้อมโลก
ค่ะ ไม่ต้องอ้อมโลกอาจารย์เขาแบบตรง
อ่า
ส่งตรงนะคะอ้าวพันเอกละแก้วมรสดเบญจพรและทีมงานขอบคุณผู้ที่ติดตามใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
พระศาสดา ตรัสกับนางกีสาโคตมีว่า เธอเข้าใจว่า บุตรของเราเท่านั้นตาย แต่ความตายนั้น เป็นธรรมะยั่งยืนสำหรับสัตว์ทั้งหลาย ด้วยว่า มัจจุราช ฉุดคร่าสัตว์ทั้งหมด ผู้มีอัธยาศัย ยังไม่เต็มเปี่ยมนั่นแล ลงไปในสมุทรคืออบาย ดุจห้วงน้ำใหญ่ฉะนั้น จากพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายคาถาธรรมบท
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู